ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวใหม่นะครับผมนะเป็นตัวอลิสนั่นเองนะครับผมหยอกนะครับผมนะ ก็คือเป็นเล่นเป็นเตียวเซียนนะครับผมนะฮะผมก็มันไม่มีใครเล่นป่านะผมก็เลยแบบมาเล่นป่าเลยก็แล้วกันนะครับนะก็คือเตียวเซียนมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะคือแบบเยอะเลยนะครับผมนะมัน เอาคิดง่ายๆนะครับนะคิดว่ามันคืออลิสเวอร์ชัน2นะครับผมนะหรือว่าอลิส 2.0 นั่นเองนะครับผมนะก็คือ ulti นะฮะมันสามารถที่จะโยนได้เหมือนอลิสเลยนะครับผมนะนี่เอ้ยตี1 2 3ตีทุก3ครั้งนะครับนะมันจะเสกเกล็ดหิมะด้านหลังนะเห็นปะเนี่ย1 2แล้วก็3เห็นปะนี่ครับผมนะจะเสก เกล็ดหิมะมาโจมตีนะครับผมนะก็นี่คือการปรับใหม่ของเขาเนาะก็ skill 2นะแช่แข็งปกติมันจะแช่แข็งได้2รอบใช่ปะนะครับนะก็เขาได้ทำการออกแล้วนะจะแช่แข็งได้1รอบนะครับผมนะ skill อย่างละ1รอบและ ulti นะครับจะทำการโยนไปเหมือนอลิสนะก็คือผมบอกเลยว่า เหมือนอลิสอะเอาง่ายๆหรือว่าGM เขาอาจจะเห็นว่าไอ้เหี้ยแม่งเล่นอลิส roam กันเยอะจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเลยแบบปรับ เตียวเซียนมาให้เหมือนอลิสนะครับจะได้เอาไอ้เตียวเซียนมากลางแทนอลิส roam อะไรประมาณนี้ปะไม่รู้ว่าผมมั่วครับผมนะทุกคน ไอเกาะของเตียวเซียนนะครับผมเนี่ยก็ได้ทำการปรับใหม่เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็คือสังเกตดูนะเดี๋ยวดูฮะเห็นปะ ก็คือเกาะของเตียวเซียนอันก่อนนะคือมันจะสามารถที่จะกันไม่ใช่กันอ่ะคือมันจะไม่มีผลกับ creep ตีนะครับผมนะฮะแต่ว่าอันนี้มีผลกับ creep ตีแล้วแต่ว่าเกาะของเตียวเซียนอันนี้นะครับนะมันจะมีเป็นเกาะขึ้นมาจริงๆให้เห็นนะครับผมนะถ้าเกาะนั้นหมดก็คือมันจะระเบิดสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วยนะครับอารมณ์เหมือน Boomstick นั่นเองเฮ้ย
Dragon and Slayer have appeared.
มาแกงฮะ เฮ้ย สโล แข็งโอ้โหที่มันโดดหลบนี่ฮะโยนอันตีเลยเฮ้ย ไอ้ทีมันมาเยอะจัง โอ้โหไม่รอดกูทรงนี้ ไอ้ทีมันมาอย่างเยอะเลยเชื่อเฮ้ยผมแข็งมันไม่โดนเมื่อกี้โยนอันตีไปแล้วฮะสังเกตนะครับผมนะฮะ เฮ้ยโจ๊กเกอร์ แข็งดักนี่โดดเฮียกูว่าละนี่ฮะจะโยนอันติประมาณนี้นะครับผมนะอย่างที่เห็นเห็นปะมันเหมือนอลิสเลย บับ นี่ครับผมรู้สึกว่ามัน damage มันเบาลงนะหรือว่าผมไม่มี rune ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเซลนี้ เฮ้ยช่วยเต็มที่แล้วเพื่อน เนี่ยซอยตี3ครั้งเฮ้ยแช่แข็งผมมาแช่แข็งผมมา มาดิ มาดิ ตีสวย ผมรู้สึกว่า damage มันค่อนข้างจะเบากว่าเดิมมากเลยนะถึงจะแช่แข็งโดนแล้วก็เถอะ หรือว่าผมรู้ไม่มีผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ แต่ถ้าเป็นเตียวเซียนเก่าคือแบบว่าแรงมากทุกคนถ้าเราแช่แข็งแล้ว ulti ได้นะ ย้อน ไปไหนแล้ววะ เอามันดิ ล้านเลย เอ้ยคิวเรนมา เยี่ยมาดิ นี่แข็งโดนแล้วกู ulti เลย โอ้ดูดิแม่งไม่ตายอ่ะโอ้โห เดอะฟิวเดอร์ซันเอ๊ะปกติแบบแช่แข็งปุ๊บแล้วแบบ ulti แล้วคือน่าจะตายแล้วนะแต่เมื่อกี้แบบว่าแข็งจนแข็งหมดอ่ะเออ เฮ้ยอะไร GGTH เอาเฮียบรรดาผมเหรอ เฮ้ย ขอฟ้าก่อนเพื่อน โอ้ยสวยเชียไปร้านได้อีกแล้วกู โอเคฟาร์มอะ เฮ้ยมันเอาดัก พนิด โอ้โหเฮ้ยพนิด ลาดไม่ได้ ตายซะสามนัดโอ้โหสามนัดยังไม่ตายอีกเหรอ สวย อุ้ยมีแข็งกูไม่แข็งกูไม่แข็ง สวยไอ้เฮียโดดเข้ามาโดนแข็งตายแล้วมึงอะ โอ้โหแม่งไม่ตายอีก เฮ้ยอยา วู้ฮู้เกือบตายเฮ้ยแล้วทีมผมใครออกวะน่ะ เซิร์ฟ beta เวียดนามก็อย่างงี้เซิร์ฟ beta เป็นอย่างงี้แหละทุกคนมันแบบ เน็ตมันไม่ค่อยดีอะหรือว่า มันชอบหลุดอะเซิร์ฟนี้ โอ้โหโดนทุกทาง กูโยน ulti เลยเหมือนอลิส โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเฮียเดินลุยอย่างงี้เจ็บนะ อุ้ย เอาตาย เรียบร้อยใครมากดยอมแพ้ขวางหน้ากูวะเฮีย โคตรน่ารำคาญเลย เฮ้ยมาดิ เฮ้ยมันโจ๊กมันเก่าจัดเลยดูดิ เอาแม่งดิ ผมรู้สึกว่าโลดเตียวเซียนอันก่อนจะดีกว่านะ เฮ้ยเอาวางอันตีเลย เรียบร้อยมาดิ คือระยะโยนมันค่อนข้างจะแบบไม่ได้ไกลเหมือนอลิสนะเออ มันค่อนข้างจะสั้นนะ เฮ้ยโจ๊ก ไอ้โจ๊กมันเก่าจัด กูโยนเลยบับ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  <laughs> ulti อย่างเดียวมัน damage มันแบบค่อยๆมามันไม่เหมือนอลิสแบบโยนปุ๊บ damage มันตุ้มเดียวเลยฮะแต่อันนี้มันแบบค่อยๆมา เราคิดสภาพแบบว่าเตียวเซียนกลางอลิส roam ดิเชี่ยดูมันโยนอย่างเงี้ยไม่โคตรน่ารำคาญเลยนะเฮียแม่งเอ้ย แล้วแบบอลิสกับเตียวเซียนแบบว่า โยนที่เดียวกันอะโอ้โหไม่อยากจะคิด เรียบร้อยแช่แข็ง ซอยโอ้โหดูดิไม่ตายอีกตายสวย ผมออกชิ้นสุดท้ายผมออกเป็นคาราสโลนะครับผมนะก็จะได้แบบว่าโยน ulti ได้เลยแบบไม่จำเป็นต้องรอแข็งนะ จะได้แบบว่า นี่โอเค เฮ้ย รอดไหมโอ้โหไม่รอด สวย เฮ้ยเฮียย้อน โอ้โหแข็งโดนเพื่อนเอานั่นเอ้า อะไรวะ skill หมดเหรอ เฮ้ยโจ๊กแม่งดัน เฮ้ยโจ๊กมันก็หลุดเหรอกูวาง ulti เลยดูดิชี้อ่ะ 2,000 skill หนึ่งผมเมื่อกี้โคตรแรง เฮ้ยแข็งดักได้เปล่า เฮียมันโดดเข้าป้อมมาละ เฮ้ย สวยเฮ้ยถ้าเราแปะโดนแม่งคือ คิวเลนมันยกเลิกหายตัวเลยมันไม่ยังยกเลิกคือเรามองเห็นเลยเหรอ หรือว่าเป็นเฉพาะตัวเตียวเซียนก็ไม่รู้นะหรือว่าคิวเลนเขาโดนปรับมา คือปกติคือคิวเลนถ้าเราหายถ้ามันหายตัวแล้วถึงเราจะตีโดนมันก็จะไม่เฮ้ย มันก็จะไม่เปิด ตานะใช่ปะ สวย แต่นี่คือแบบว่าคิวเลนหายตัวปุ๊บถ้าเราตีโดนหรือว่า skill โดนมันเปิดตาเลยนะ เฮ้ยพี่มาน้อง เรียบร้อยโดนแข็ง เฮ้ยยอนตัวเดียวเอาแม่งดิ กูโยน ulti เลย นี่อยู่กลางดงไปมึงอะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง flick ไอ้เหี้ยแม่ง flick หลบ skill กู โอ้โหยังได้ kill อยู่เกือบตายเหี้ยยอนโคตรแรง คือตอนนี้แบบจำนวนทีมผมมันแบบไม่ครบอะมันค่อนข้างจะลำบากนะ สู้ลำบากอยู่นะเกมนี้ คือแบบว่าถึงจะได้ kill อย่างนี้คือแบบว่ามันดันป้อมไม่ได้เลยดัน creep ไม่ได้เลยเพราะคนไม่ครบอ่ะ ถ้าได้ dark นะน่าจะดีอยู่ เราคิดสภาพแบบว่า ฝั่งตรงข้ามเอา dark อยู่เงี้ยแล้วเราแบบโยน ulti เข้าไปเฮียแม่งน่าจะแรงจัดเลยนะเฮ้ยเอาเพื่อนโดน มาดิเอากูเบา เฮ้ยขอโทษกูวาง ulti เลย กูวาง ulti เลยเฮียโคตรแรง ulti เรียบร้อย เฮ้ยแรดเอากูรู้มึงจะมาเอาเรียกกูว่าละ เฮ้ยมันเอาดาวมาแน่เรากวนตีไปแล้วด้วยโอ้เอาจริง โอ้โหอันตีไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้แย่แล้วถอยเลยแพ้ละ ตรงนี้ ไม่น่ารอด เอาวางอันติ แปะโอ้โหไม่ตายอีกเชี่ยเลยนิดนึงโอ้ยย้อน โอ้โหแม่ง flicker แข่งโดนเพื่อนแต่ทำอะไรไม่ได้ละเรียบร้อยจบเลย ได้แพ้แล้วทุกคนโอ้โหทีมกูออก2คนเลยวะเฮียเอายอมแพ้เลยเฮีย แน่ยังไงก็น่าจะแพ้แล้วทุกคน เรียบร้อยเอ๊ะทีมกูออก2คนเลยเหรอวะเฮีย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะคิดเห็นกันยังไงกับเตียวเซียนปรับใหม่แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะผมมองว่ามันเล่นง่ายขึ้นเลยนะแต่ว่า damage มันค่อนข้างจะเบานะหรือว่าผมไม่มี rune ก็ไม่รู้